ครับก็เรียบร้อยครับ ใส่กรงถึงสามกรงแล้วครับเนาะใส่กรงสามกรงเย็บตะเข็บ วิ่งแล่นมาจนสุดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเนาะ อันนี้ทำการใส่งา ใส่งานะครับเนาะ นี่ใส่งา แผ่นนะครับเนาะ แผ่นตะข่ายลักษณะแบบนี้ครับ นี่ ตัด นะครับ นี่ผมก็ได้วัดไปแล้วครับ นะครับเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่เป็นลาย ลายของเขานะครับเนาะ อยู่แบบนี้ครับลายนี้นะครับเนาะ พอเราสิได้เย็บ ตรงนี้นะครับเนาะเย็บตรงนี้ นี่จึงแข็งแรงครับ ตรงนี้บ่เอาครับ ตรงนี้บ่เอา นี่เอามาหาลายตะไคร่นี่นี่ก็บ่ถึก ตรงลายครับต้องเป็นลายตั้งนะครับเนาะลายตั้งแบบนี้ครับ นี่ครับลายตั้งแบบนี้นะครับเนาะ ก็ความใหญ่ความกว้างของงาก็ ส่ำขนาดของท่อ PVC ครับท่อ PVC 4 นิ้วนะครับเนาะ4 นิ้วท่อหน้า4นะครับเนาะ นี่ บอนมีแบบมีพิมพ์นะครับบอนมีตัวนี้นี่ผมก็ได้ตัดไว้แล้วนะครับเนาะบอนมีแบบมีพิมพ์ โอ้ทำการวัดเลยครับ วัดไปแล้วก็12 เซนนะครับเนาะตัด 12 เซน นี่ 12 เซนอยู่ที่ปลายตลับเมตรผมนี้นะครับเนาะ นี่ครับตัดไปแล้วครับตัดไปเลย แล้วความยาวอยู่ที่ ความยาวก็อยู่ที่25 เซนครับ 25 เซนนะครับเนาะ25 เซนเอาก็ mark ไว้ครับ ความกว้างอยู่ที่ 12 เซนนะครับความยาวอยู่ที่ 15 เซนนะครับเนาะ ที่ 15 เซนแบบนี้ เขาตัดเป็นรูปแบบนี้ครับแหลมแบบนี้ครับแหลมแบบนี้นะครับเนาะ แหลมแบบนี้ เขาตัดไว้หนึ่งก่อนครับ ตัดนะครับเนาะเราวัด พอตัดได้25 เซนนะครับ25 เซน25 เซนแล้วนะครับเนาะ25 เซนแล้ว ให้เขา ทำการวัดมาจาก ตรงนี้ครับตรงสุดนี่หัวตลับเมตรเนาะ25 เซนอยู่หมองหันนะครับเนาะหัวตลับเมตรนี่นะครับเนาะ วัดลงมานะครับ10 เซนครับ นี่ครับ เห็นบ่ชัดนะครับเนาะผมยกขึ้นมาให้เห็นชัดๆนะครับเนาะ ประมาณ10 เซนนะครับนี่มองที่ตัดให้มันแหลมนะครับเนาะอยู่10 เซนนี่ครับ10 เซนนะครับเนาะตัดให้มันแหลมลักษณะแบบนี้ครับ มันแหลมลักษณะแบบนี้ นี่เขาตัดไปนี่ครับตัดลงไปทั้งสองข้างทั้งสองด้านนะครับเนาะ นี่มันนี่เป็นลักษณะรูปแบบนี้ครับแหลมแหลมแบบนี้ครับใส่ก็พอดีแล้วครับเนาะ พอเขาตัดเสร็จแล้วมันก็สิเหลือบ่ทอเก่าครับมันนี่ขาดไป2 เซนนะครับเนาะเอาวัดจากปลายแหลมลงมานี่ มันก็เหลืออยู่ 22ครับขาดไป2เซน3เซนครับ ที่นะเพียก็เขาก็ วัดไป25เซนเพียตัดออกแล้วครับเนาะ พอเขาตัดออกไปมันก็สิขาดออกไปนะครับเนาะ ครับ วิธีการใส่งานครับบัดนี้ ใส่งานะครับเนาะ ใส่งา พยายามเอา มันได้ศูนย์กลางครับ ศูนย์กลางดีๆนะครับเนาะ กลางดีๆ สอดไปครับ ใส่งาแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับอีแอบครับเนาะ งา กบขึ้นมาครับกบขึ้นมา มีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ กำลังพอดีเลยครับ กำลังพอดีครับ นี่ กำลังพอดีครับ ปากกระบอกก็สิ งาก็สิบ่ตีบหลายแล้วครับ งากำลังพอดีเลยครับนี่ นี่ครับพอเราใส่งาแต่งงาเรียบร้อยนะครับเนาะ เอามือจกเข้าไปทางในทั้งอีกด้านหนึ่งครับ ทางในนะครับเนาะ จกเข้าไปพี่ครับ จกเข้าไปพี่แล้วลูบงาให้มันลงนะครับเนาะ งาลูบงามันลงแล้วมันก็สิเฉียงลงมาแบบนี้ครับเฉียงลงมาแบบนี้นะครับเนาะ เฉียงมาแบบนี้เอาทำการห้อยได้เลยครับบัดที่นี้ ห้อยได้แล้วครับเนาะ การห้อยได้เลยบัดที่นี้ห้อยกลางก่อนครับ นี่ห้อยกลางก่อนนะครับเนาะ ดูกของเขาก็สิตรงกันกับที่ ห้อยครับตอนแรกแล้วครับเนาะ ห้อยไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ จะเป็นแบบนี้ครับ ห้อยเลยครับ ห้อยมาห้อยแบบเก่าเขาหรอครับ บ่าสองตาคือเก่าครับ จัดนะครับเนาะ จัดให้มันเกินกลางกันดีๆครับเกินกลางทอนะครับเนาะ เกินกลาง นี่เกินกลางมานี่นะครับเกินกลางพอดีนะ อย่ามันเอียงนะครับให้มันตรงๆครับ แล้วก็ห้อยไปเรื่อยๆครับ ห้อยไปเรื่อยๆแล้วก็ มือจกเข้าไปทางในน้ำนะครับเนาะ จกไปทางในน้ำ เพื่อลูบงาลงครับมันได้แจบ ทางในทั้งปลายแหลมๆด้านแหลมๆนะครับเนาะ ดึงเชือกตึงๆ หน่อยครับ นี่ก็ล็อกไว้แบบเก่าแล้วครับเนาะ ขอดสอดได้ล็อกแบบเก่าดึงครับ ไปเรื่อยๆ ครับ จนมาสุดทางด้านบนนะครับเนาะ มาสุดทางด้านบนเนาะ เราจะเฮ็ดแต่ละข้างก่อนครับ ตรงนี้ตรงงานะครับเนาะ จะก็ไปแต่งงาไปเรื่อยๆ ครับ นี่เราจะเฮ็ดมาฮอดนี่ ค่อยเฉียงลงไปครับ นี่ เอา ตรงแผ่นนี้นะครับเนาะ นี่ก็ห้อยมาสุดนี่แล้วครับเนาะ ตรงแผ่นนี้แล้ว แต่ข้างนี้บ่ได้ห้อยหรอก ห้อยทีละครึ่งก่อนนะครับ ห้อยได้นะครับเนาะ ตอนใส่งานี่ครับเนาะ ก็มือจกเข้าไปทั้งด้านหนึ่งครับ ด้านหนึ่งนะครับเนาะ ลูบงาลงมาครับ ลูบงาลงมา เห็นเป็นรูปเป็นทรงครับ จัดงานะครับเนาะ จัดมันเป็นรูปเป็นทรง มันแจบครับ แจบนะครับเนาะ แจบมานี่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับเนาะ เราก็สิห้อยลงไปทั้งข้างครับ บัดทีนี้ ห้อยลงไปทั้งข้างครับ จัดดีๆ ครับ ตอนนี้สิเฮ็ดยากที่สุดแล้วครับนี่ ตอนนี้นะครับ ตอนใส่งานี่นะครับเนาะ ได้ที่แล้ว ก็เฉียงออกมาแล้วครับ เฉียงออกมาแล้ว เป็นแบบนี้ครับ งาก็สิแจบดีแล้ว นี่ห้อยไปลงไปทั้งข้างเนาะครับเนาะ ห้อยไปทั้งข้างครับ ห้อยถี่เท่าใดแฮ่งดีครับ ตรงนี้นะครับเนาะ ตรงข้างงานี่ครับเนาะ เราก็มาเกี่ยวหม่องใดที่มันเกี่ยวได้แล้วครับเนาะ ได้ นี่ครับ ห้อยไปแบบเก่าครับ ยักแบบเก่าครับ ยักไปแบบเก่านะครับเนาะ สองรอบคือกันครับ ห้อยถี่เท่าใดแฮ่งดีครับ ความแข็งแรงนะครับ หม่องนี้นะครับเนาะ สำคัญ นี่ครับ ห้อยลงมาอยู่ประมาณ จากปากนี่นะครับ ปากอีแอบนี่นะครับ ห้อยลงมาเชือกอยู่ประมาณ 8 เซนนะครับเนาะ มา 8 เซนเนาะ มาตัวห้อยลงไปเลยครับ ห้อยลงมา 8 เซนครับ นี่ครับ ห้อยมา 8 เซน 8 เซนอยู่นี่ ในปมือของผมนี่นะครับเนาะ สิอยู่ช่วงนี้นะครับเนาะ ห้อยลงมา นี่ครับ ห้อยมาจากด้านข้างนี่นะครับ งานะครับ อยู่ 8 เซนครับ วัดออกมาแล้วครับ 8 เซน นี่นะครับเนาะ นี่ครับก็ห้อยลงมาแล้วครับ ข้างนี้นะครับเนาะก็พยายามจัดดีๆครับ จัดมือโจกเข้าไปทางนี้นะครับล่วงเข้าไปทางนี้ ลูบลงมาให้ งาแจบนะครับเนาะมาให้มันงามันแจบตอนนี้เขาห้อยได้ไปแล้วครับเนาะ แจบนะครับเนาะมันเฉียงๆลงมานะครับเนาะ ก็8 เซน9 เซนก็ได้กันครับ มันบ่แจบดีก็ห้อยลงไป10 เซนให้มันแจบนะครับเนาะ แจบ ไม่เกิน10 เซนครับมันเกิน10 เซนไปงากระสิตีบลายครับ นี่นะครับเนาะ ก็มาห้อยข้างนี้ แบบนี้ เครื่องหนึ่งให้มันเลี้ยวนะครับเนาะที่นี่ นี่ครับ เสร็จไปอีกด้านแล้วครับใส่งานะครับเนาะงาเอียดนี่ครับ นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับมาใส่อีกข้างหนึ่งครับ ใส่อีกข้างหนึ่งใส่แบบเดียวกันนี้แล้วครับ เนาะ ทำวิธีเก่าแล้วครับที่เดิมนะครับเนาะ ไปครับมันได้ส่วนกลางดีๆครับอย่าให้มันบิดเบี้ยวครับ นี่ สอดงาเข้าไปนะครับเนาะ กบงาขึ้นครับ กบงาขึ้นไปครับ ลักษณะแบบนี้ครับ สังเกตเมืองครับให้มันเกินกลางให้มันตรงกัน นะครับเนาะ ได้ศูนย์ ครับ เราก็ห้อยได้เลยครับนี่ ได้แล้วเราก็ห้อยได้เลยนะครับเนาะเราก็คอยจัดไปเรื่อยครับ จัดไปน้ำเรื่อยๆนะครับเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ครับตัวนี้ใกล้เสร็จแล้วครับเนาะ เดี๋ยวอยู่ข้างเดียวครับ ห้อยไปทีละเครื่องนะครับห้อยไปน้ำแล้วก็มือล่วงเข้าไป นะล่วงเข้าไปแต่งงาไปน้ำครับเนาะ เพื่อให้มันได้เจ็บๆนะครับเนาะ ถ้าเราบ่ลูบงาแต่งงาไปน้ำมันก็สิ บ่เจ็บครับ มือล่วงเข้าไปลูบงาลงน้ำครับ งาลง ลูบลงครับเรื่อยๆครับ แล้วก็การห้อย ครับ ห้อยทีละเครื่องกันครับ ให้งานะครับเนาะห้อยได้นะครับเนาะ ห้อยไปทีละเครื่องครับ ค่อนข้างเฮ็ดยากแน่แล้วครับตอนใส่งานี่นะครับ แต่งไปน้ำครับแต่งงาไปน้ำเรื่อยๆแล้วครับเนาะ นี่ครับ พอไปสุดนี่นะครับ สุดแผ่นงาของเรานี่ สวมอยู่นี่ เราก็เกี่ยวลงไปทางข้างเลยครับ เราก็ขอดไว้ เกี่ยวไว้คือเก่าครับ นี่ครับ อย่าลืมแต่งงาไปเรื่อยๆ ครับ แต่มันเข้าที่แล้วครับเนาะ มันเป็นรูปเป็นทรงให้มันแจบครับ ลงมาทางข้างครับทีนี้ มือล้วงเข้าไปนะครับเนาะ มือล้วงเข้าไป ลูบงาลงครับ ลูบงาลงทางในนี่ครับเนาะ งาลงมันได้เจ็บเจ็บ ค่อยห้อยได้ครับ มันเจ็บแล้วก็เริ่มห้อยได้ลงทางข้างเลยครับ ทีนี้ นี่ครับ ห้อยลงทางข้างไปเลยนะครับเนาะ ขอดไว้คือเก่าครับ แบบเก่าครับ ห้อยถี่เท่าใดแฮ่งดีแล้วครับเนาะ ตัวงานี่นะครับ ได้กอได้ก็กอไปครับห้อยไปเลยครับหมองงานี่นะครับ ข้างบางเขามันบ่สุบจังหวะกันนะครับ กับดูกกับ เอ็นตะไคร้ครับ อย่าลืมจัดงา ให้มันแจบนะครับให้มันเป็นทรงนะครับเนาะ ห้อยทีๆยังดีครับตัวนี้นะครับเนาะ ตัวงาน ลงมาลึกพอสมควรแล้วครับนะ8 เซน9 เซน10 เซนครับตัวนี้นะครับเนาะลงมา งากะสิพอดีแล้วครับนี่ที่นี่ นี่ครับ พอดีงากะสิบ่ตีบหลายพอดีแล้วครับเนาะกะสิพอซ้ำนี่แล้วครับนี่ ว่า แอบของเขาสมบูรณ์แบบแล้วครับ แล้วแล้วครับบัดที่นี่ ก็ยักล็อกสนได้ดีๆครับ แล้วเสร็จแล้วครับบัดที่นี่ นี่ครับเนาะได้แอบใส่แล้วครับบัดที่นี่นี่ครับ สมบูรณ์แบบแล้วครับบัดที่นี้ก็สิมาเอา ได้นะครับสิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับเนาะ ได้ในร่อนเฉียวสิ่งใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ครับ มา ใส่ตรงศูนย์กลาง ศูนย์กลางของอีแอบนี่ครับนี่ ผูกไว้แล้วครับเนาะ เดี๋ยวมือล่วงเข้าไปครับ เวลาเฮาไป เฮาสิได้นั่นครับ เนี่ย ผูกไม้นะครับเนาะ ไว้ผูกไม้ผูกหลัก แล้วไปใส่ครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ ขอดไว้ซะครับ ส่วนนี้นะครับเนาะ ขอดส่วนด้ายไว้ นี่ก็หลักไม้ไผ่ครับ มานี่ครับ มาใส่นะครับเนาะ หยักไว้ หูดมาครับ ใส่สองข้างครับ ใส่สองอันครับ นี่ครับ เวลาเอาไปใส่นะครับเนาะ เฮาก็เอาปักไว้แบบนี้ครับ นี่ ปักลงข้างอีแอบไว้แบบนี้ครับ นี่ครับเนาะ ถ้าดินมันหล่มหลาย ดินมันหล่มหลาย เฮาก็พันแบบนี้ครับ พันแบบนี้ พันเชือกใส่กับหลักของเฮานี่แหละครับ เสียบลงไปแล้วครับเนาะ ถ้าดินมันหล่มหลาย ปักบ่อยู่ นี่ครับ เพื่อว่ากันเวลากบเข้าไปแล้ว มันกบก็กระโดดนะครับ กระโดดแล้วอีแอบเฮาอีเชี่ยนตัวไปทั่วนะครับเนาะ ตกลงน้ำลงหนอง เฮาสิหาบ่เห็นนะครับเนาะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ บัดทีนี้ ตอนสุดท้ายนะครับเนาะ เชือกเส้นพอประมาณส่ำนี้คือกันนะครับ เส้นใหญ่แน่คือกันครับ นี่ เอามาผูกด้านข้างนี้ครับ สอดเข้าด้านข้างนี้นะครับเนาะ ด้านข้าง ข้างใดข้างหนึ่งนะครับเนาะ ในข้างหนึ่ง เอาผูกไว้ด้านข้างนี้นะครับเนาะ ด้านข้าง ด้านข้างของงานี้นะครับเนาะ ช่วงกลางนี้ นี่ผูกไว้เพื่อหิ้วครับ เพื่อหิ้ว เพื่อพายไปใส่ เวลาไปใส่ไปยามนะครับเนาะ ได้สะดวกสบายนะครับ หิ้วไปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ใช้เวลาโดนพอประมาณครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ สำหรับเฮ็ดอีแอบ พาพี่พาน้องมาเฮ็ดอีแอบครับ สำหรับโอกาสหน้า มื้อหน้าก็ได้พ้อกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวขอลาไปก่อนนะครับเนาะ พ้อกันหน้ามื้อลุนครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ